สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดเราเอง เราก็จะมาบอกวิดีโอนะคะ ว่าทำอะไรในวันเกิด1วัน เป็นเวลา 24 ชั่วโมง เราจะพยายามถ่ายทุกอย่างให้เพื่อนๆดูแล้วก็ คิดว่าน่าจะมีอะไรสนุกสนุกทำไหม ไม่แน่ใจนะคะ ไปกันเลย
เริ่มต้นวันได้ดีมากเลยนะคะ มีนก cockatoo หรือว่านกกระตั้วมาปลุกอยู่ข้างห้องร้องดังมาก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวิวห้องนะคะ แล้วก็กับข้าวตอนเช้าก็จะเป็นแซลมอนแล้วก็เฟรนช์ฟรายแล้วก็ข้าวได้มาจากที่ทำงาน อันนี้ก็เดินทางไปที่ไอเกียนะคะ ซื้อของตกแต่งห้องเพราะว่าเพิ่งย้ายออกจากห้องเก่ามา กินข้าวเช้าที่ไอเกียแล้วก็เดิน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 ไปเรื่อยๆนะคะ วันเกิดปีนี้ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะคะ ก็แค่ ทำตามปกติ ในสิ่งที่ต้องทำว่าอันไหนจำเป็นไม่จำเป็นก็แค่ relax เหมือนเป็นวัน day off นะคะ ก็คือวันที่ไม่ได้ทำงานก็เดินไปเรื่อยๆ ชิลไปเรื่อยๆ ทั้งหมดที่เรามาในไอเกียวันนี้เพราะว่าเราอยากมาซื้อ โต๊ะเขียนหนังสือนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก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 ก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ช็อป อันนี้แอบเขินคนนะคะ ไม่กล้าถ่ายเยอะ
I think I want some candle. What do you think about the red one? Or the small? Smell good. Mixed berry.
Mm. This would be good.
For how many? One here. And I want more. Mixed berry. I like the smell. And what about this?
Yeah, I like this.
Sort of like lavender. Oh yeah, it is. Is it?
Not sure.
What about this?
So just put it there, but it didn't have any.
Try to take. Whoa.
ค่าเสียหายทั้งหมดที่จบไปในไอเกียก็ประมาณ 1,000 บาทนะคะ พันกว่าๆนะคะ ต่อไปเราก็ไป Foot Locker นะคะ เป็นที่ขายรองเท้าแล้วก็เสื้อผ้าแบรนด์อะไรแบบนี้ เราก็ได้ Nike Air Jordan สีแดงมา คู่หนึ่งนะคะ ราคาเราจะไม่บอกนะคะ ใครอยากรู้ให้ไปหาเองนะคะ แล้วก็มีคุณครูโทรตามให้ไปหาที่โรงเรียนนะคะ เพราะว่าเขาจะเซอร์ไพรส์วันเกิด แล้วก็มีผู้อำนวยการมีคุณครู แล้วก็มีเพื่อนเยอะแยะมาอวยพรอย่างเขินเลยนะคะ สุดท้ายของวันก็ไปดินเนอร์ ว่าไปกินข้าวเย็นที่ร้านอาหารเช็ค อันนี้ก็จะเป็น ไก่ทอดแล้วก็เป็ดนะคะ สุดท้ายปีนี้ก็เป็นวันเกิดปีแรกที่เราไม่ได้ ฉลองวันเกิดกับพ่อแล้วก็แม่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเขาขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคำอวยพร ขอบคุณทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิต แล้วก็พร้อมที่จะ รับสิ่งดีๆขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ